ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch ครับกับการรีวิวตัวละครหนึ่งในตัวละครสาวที่มี FC เยอะมากๆนะครับนั่นก็คือ Pharah นั่นเอง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับเรามาเริ่มต้นที่สกิลในการต่อสู้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่สกิล passive นะครับก็คือการลอยตัวนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า Pharah อยู่ในกลางอากาศเนี่ยแล้วเรากด space bar ค้าง หรือว่ากด Tab ก็ได้นะครับตัว Pharah เนี่ยจะลอยขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โดยในระหว่างที่ลอยเนี่ยครับจะสามารถเคลื่อนที่ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเป็นความเร็ว 5.5 เมตรต่อวินาทีครับระยะเวลาครับทั้งหมดเลยตั้งแต่เต็มหลอดนะครับกด space bar ค้างจนหมดหลอดเนี่ยสามารถอยู่ได้นาน 2 วินาทีครับและจากหมดหลอดครับกลับขึ้นมาเต็มหลอดก็ 2 วินาทีเช่นกันครับ ต่อมาครับมาดูที่การต่อสู้แบบจริงจังกันบ้างนั่นคือการโจมตีปกติคือการโจมตีแบบคลิกซ้ายนะครับคลิกขวาไม่มีอยู่แล้วนะครับการโจมตีแบบคลิกซ้ายหรือว่า Rocket Launcher ครับเป็นการโจมตีแบบ projectile ครับ1นัดนั้นจะทำ damage ได้ 120 damage แต่การจะทำให้ได้เต็มที่ 120 damage เนี่ยต้องยิงโดนตัวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนนะครับรัศมีของการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 3 เมตร จากจุดที่เกิดการระเบิดนะครับถ้าไม่โดนตัวแต่อยู่ในรัศมีนั้นจะโดน 80 damage ครับและถ้าคนที่โดนคือตัวของ Pharah เองครับจะโดนไป 40 damage ความเร็วของจรวดที่พุ่งออกไปครับอยู่ที่ 28.5 เมตรต่อวินาทีนะครับสามารถยิงได้ 1.1 นัดต่อ 1 วินาทีนะครับ1 magazine มี 6 นัดครับใช้เวลาในการ reload 1 วินาทีเป๊ะนะครับแน่นอนว่าการยิงแบบนี้ไม่มีการ headshot ครับ ต่อมาครับความสามารถ shift ซ้ายนะครับเป็นความสามารถในการเคลื่อนที่ครับ jump jet ก็คือการที่เรากด shift ซ้ายปุ๊บตัวเนี่ยจะพุ่งขึ้นฟ้าไปเลยนะครับความสูงที่ขึ้นไปครับมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 20 เมตรนะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้เสร็จนะครับระยะเวลาในการ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 10 วินาที มาต่อกันที่สกิล E นะครับเป็นสกิลที่หน้าตาเหมือนจะทำ damage ได้แต่ทำ damage ไม่ได้นะครับนั่นก็คือการที่ยิงออกไปครับแล้วจะทำเขาเรียกอะไรเป็นการ knockback นะครับตามที่บอกเลย projectile แบบ knockback นะครับ ใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีของการโจมตีนั้นนะครับไม่รู้จะเรียกว่าการโจมตีได้ไหมคือมันไม่เกิด damage นะครับในรัศมี 8 เมตรนั้นเนี่ยก็จะถูกทำให้กระเด็นออกไปรวมถึงตัวของ Pharah เองด้วยนะครับ ความเร็วของกระสุนที่พุ่งออกไปเนี่ยอยู่ที่ 57 เมตรต่อวินาทีถือว่าเร็วมากนะครับมี cooldown อยู่ที่ 12 วินาทีครับเจ้าสกิลนี้เนี่ยมีวิธีการใช้อยู่ 2 รูปแบบใหญ่ๆครับหนึ่งเลยก็คือใช้ใส่ศัตรูครับอาจจะเป็นการผลักศัตรูให้ตกเหวนะครับหรือว่าทำให้ศัตรูนั้นถอยห่างจากเพื่อนเรา หรือทำให้ศัตรูนั้นแยกวงกันก็ได้นะครับ2ครับคือการใช้กับตัวเองครับอย่างที่บอกว่าเราสามารถลอยตัวบนฟ้าได้นะครับแต่ว่าด้วยความเร็วเคลื่อนที่แค่นั้นเนี่ยทำให้เราตกเป็นเป้ายิงได้ง่ายนะครับเพราะงั้นในหลาย ๆ ครั้งครับ Pharah มักใช้สกิลนี้ใส่กำแพงที่อยู่ใกล้ตัวเองครับเพื่อให้ตัวเองนั้นกระเด็นไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ ซึ่งก็คือทางตรงข้ามนั่นแหละ สุดท้ายครับสกิล ultimate ของ Pharah ที่ถือว่าเป็นทั้งจุดเด่นและจุดอ่อนในเวลาเดียวกันนะครับสกิลนี้เนี่ยเวลาที่เรากดใช้ปุ๊บนะครับจะเป็นการยิง missile ออกไปแบบกระหน่ำเลยนะครับเป็นการยิงแบบ projectile แน่นอนนะครับสามารถทำ damage ได้ครับ 40 damage ต่อ 1 จรวดนะครับจรวด 1 อันนะ ระหว่างที่ใช้ครับตัวของ Pharah นั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับความเร็วของการยิงครับจะอยู่ที่ 28.5 เมตรต่อวินาทีนะครับความเร็วของจรวดนะใน 1 วินาทีครับสามารถยิงได้ 30 อันเลยจรวดนะครับไม่รู้เขาเรียกใช้สรรพนามว่าอะไรเรียกว่าอันก็แล้วกันสามารถยิงจรวดได้ 30 อันใน 1 วินาทีนะครับหลังจากกดใช้ครับ Pharah จะยิงอยู่อย่างนั้นครับเป็นระยะเวลา 3 วินาทีไม่สามารถ cancel ได้นะครับ การโจมตีของสกิล Ultimate นี้ไม่สามารถเกิด Headshot ได้ครับแล้วก็ใช้ระยะเวลานะครับหรือว่าใช้แต้มในการที่จะกด Ultimate 1 ครั้งเนี่ย 1,500 แต้มครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะในความรู้สึกผมนะครับมันค่อนข้างเยอะครับถ้าเทียบกับตัวละครที่ถ้าไม่นับสกิล Ultimate แล้วมีวิธีเดียวที่จะทำ damage ได้เพื่อที่จะเก็บแต้ม Ultimate นะครับนั่นก็คือยิงธรรมดาให้โดนซึ่งการยิงธรรมดานั้นต้องใช้การฝึกฝนพอสมควรนะครับกว่าจะยิงได้แม่นนะเพราะว่า ด้วยความที่เจ้า missile อันนี้เนี่ยมันไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับมันจะต้องกะเวลาล่วงหน้าว่าศัตรูจะเดินไปทางไหนเราก็พยายามยิงให้โดนตรงตัวนะครับเพราะงั้นครับเราจะเห็นว่า Pharah นั้นมักจะบินแล้วก็ยิงลงมามากกว่าที่จะอยู่กับพื้นแล้วยิงนะครับเนื่องจากว่าถ้ายิงจากข้างบนนั้น ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนตัวก็มีโอกาสที่จะโดนในรัศมีมากกว่าครับ แต่สิ่งที่เจ็บปวดจริงๆสำหรับสกิล Ultimate นี้ครับก็คือมันสามารถโดนตัวเองได้นะครับซึ่งในบางครั้งถ้าเกิดว่าใช้ไม่ระวังนะครับอาจจะมีศัตรูยกตัวอย่างเช่นดีว่านะครับซึ่งดีว่าเนี่ยมันมี2ชีวิตอยู่แล้วมีหุ่นอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สามารถออกมาเป็นตัวเล็กได้อีกทีหนึ่งนะครับดีว่าเนี่ยอาจจะเอาหุ่นบินผ่าน ตรงระยะประชิดตัวของ Pharah ที่กำลังใช้สกิล Ultimate อยู่ก็ได้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่า Pharah จะโดน damage ตัวเองตายก็ได้ด้วยนะครับและด้วยความที่มันเป็น projectile นะครับเพราะงั้นมันอาจจะไม่ปลอดภัยเมื่อเจอกับเกนจิที่สามารถสะท้อน projectile ได้ครับ เอาละครับก่อนที่ผมจะพูดผิดหัวข้อไปนานมากกว่านี้นะครับเรารีบมาเข้าหัวข้อที่ถูกต้องกันนั่นก็คือความได้เปรียบและเสียเปรียบนะครับเริ่มต้นจากตัวละครที่ Pharah ได้เปรียบมากๆก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยครับความได้เปรียบของ Pharah นั้นก็คือระยะในการยิงนะครับ Pharah นั้นสามารถยิงได้ไกลมากถึงแม้ว่าตัว missile นั้นจะวิ่งค่อนข้างช้าก็ตามแต่ว่ามันไม่มี fall off damage นะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าศัตรูจะอยู่ไกลแค่ไหนถ้าเกิดว่า missile ตกกระทบโดนถูกที่นะครับ damage จะเกิดเท่ากันเสมอครับไม่เหมือนกับหลายตัวละครที่ถ้าเกิดว่ายิงไกลมากๆแล้ว damage จะลดลงด้วยความได้เปรียบนี้ครับ Pharah เลยมักจะอยู่ไกลมากๆเสมอไม่ว่าจะเป็นไกลในทางของพื้นราบนะครับหรือว่าไกลในเชิงของความสูงนะครับเพราะงั้นตัวละครที่เสียเปรียบ Pharah มากๆครับก็คือตัวละครที่ไม่ถนัดในการต่อสู้ในระยะไกลนั่นเอง และแน่นอนว่าตัวละครตัวแรกเลยที่เราพูดถึงความตีใกล้ของมันนะครับนั่นก็คือ Reaper ครับ Reaper นั้นไม่สามารถยิง Pharah ให้เกิด damage ได้นะครับคือมันเกิด damage ได้แต่มันจะน้อยมากๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยกลายเป็นว่าReaper ต้องหนีอย่างเดียวเพราะว่าไม่สามารถฆ่า Pharah ได้แต่ถ้า Pharah ยิงโดนน่ะ Reaper มีโอกาสตายได้ง่ายๆเลยนะครับ ลองคิดเล่นๆครับ Reaper เนี่ยมี HP รวมอยู่ที่ 250 นะครับในขณะที่ Pharah นั้นถ้ายิงโดนตัวเกิด 120 damage ครับยิงโดน 2 นัด Reaper เลือดเหลือแค่ 10 นะครับเพราะงั้นเนี่ยการต่อสู้กับ Pharah ไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่นอนสำหรับ Reaper ครับ เพราะฉะนั้นครับโอกาสเดียวที่ Reaper จะสามารถฆ่า Pharah ได้ก็คือรอให้ Pharah ลงมาถึงพื้นนะครับแต่ถ้าอยู่ในระยะใกล้นะครับกับ Pharah Pharah ก็ยังสามารถใช้สกิล E ครับทำให้ตัวของเธอและตัวของ Reaper นั้นกระเด็นออกจากกันอยู่ดีนะครับเพราะงั้น สำหรับ Reaper แล้วการต่อสู้กับ Pharah ยังไงก็ไม่ง่ายครับ ตัวละครตัวที่2ครับที่ Pharah นั้นได้เปรียบมากๆครับนั่นก็คือ Junkrat นั่นเองนะครับถึงแม้ว่า Junkrat นั้นจะสามารถยิงในระยะไกลได้ไม่เหมือน Reaper นะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ย Junkrat จะยิงจากจุดที่แม้แต่ตัวเองก็มองไม่เห็นว่ามีศัตรูอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับก็คือการยิงสุ่มไปนะครับ กับอีก2 skill นะครับที่ใช้ในการต่อสู้ได้บ้างนะครับอันแรกเลยก็คืออันที่เป็นSteel Trap นะครับอันที่2เลยก็คืออันที่เป็นระเบิดนะครับซึ่งทั้ง2อันนั้นเป็นการโจมตีที่อยู่ในระยะกลางถึงระยะใกล้เท่านั้นนะครับและ Pharah เนี่ยมักจะอยู่ไกลกว่านั้นครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่า Junkrat นั้นมักจะเป็นตัวละครที่ยิงมาจากจุดที่แม้แต่ตัวเขาเองก็มองไม่เห็นครับซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอาจจะยิงข้ามกำแพงย้อยขึ้นข้างบนข้ามกำแพงไปตกหาหัวศัตรูพอดีนะครับหรือเขาอาจจะยืนอยู่บนที่สูงครับแล้วโปรยระเบิดลงมาข้างล่างที่มีศัตรูอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าทั้งสองรูปแบบนี้เนี่ยเป็นจุดที่ Pharah นั้นสามารถเข้าถึงตัวได้อย่างรวดเร็วครับเพราะ Pharah นั้นใช้การเคลื่อนที่บนฟ้าไม่ได้เดินอยู่บนพื้นนะครับกำแพงไม่มีผลกับ Pharah นะครับรวมถึงความสูงของตึกด้วยไม่มีผลกับ Pharah เช่นกันครับและเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นครับการที่ Pharah นั้นจะยิงโดน Junkrat ที่อยู่ที่พื้นนั้นง่ายกว่า Junkrat ที่จะยิงเป็น ระเบิดย้อยขึ้นไปหา Pharah ที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าการที่ Junkrat จะทำให้เกิด damage ได้เนี่ยจะต้องยิงโดนตัวเท่านั้นนะครับมันจะไม่มีการแบบว่าระเบิดข้างๆหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับรัศมีของระเบิด จาก Junkrat นั้นไม่มีผลเลยนะครับในขณะที่ Pharah ที่อยู่ข้างบนยิงลงพื้นมาครับถ้าไม่โดน Junkrat ก็ยังโดนรัศมีรอบๆตัว Junkrat ได้อยู่ดีนะครับเพราะงั้นการทำ damage ของ Pharah ได้เปรียบกว่ากันมากครับ และตัวละครสุดท้ายที่ผมจะต้องพูดถึงนะครับนั่นก็คือเหมยนั่นเองนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมยสามารถคลิกขวาทำ damage ระยะไกลได้นะแบบนี้มันจะเสียเปรียบ Pharah ได้ยังไงนะครับลองคิดภาพดูนะครับในการต่อสู้ครับ Pharah สามารถใช้ทุก skill ใส่เหมยให้ตายได้ในขณะที่เหมยนั้นเหลือแค่คลิกขวาอย่างเดียวนะครับนี่คือความเสียเปรียบแบบเต็มๆอยู่แล้วนะครับเธอไม่สามารถใช้ กำแพงเพื่อกั้น Pharah ได้ยกเว้นว่าเป็นการกั้นประตูห้องนะครับไม่สามารถที่จะ ใช้คลิกซ้ายนะครับในการแช่แข็ง Pharah ได้ด้วยระยะที่ไกลเกินไปนะครับไม่สามารถที่จะใช้ skill ultimate ในการแช่แข็ง Pharah ได้เพราะว่าเป็น skill ที่อยู่กับพื้นนะครับเธอสามารถทำได้แค่แช่แข็งตัวเองเพื่อเพิ่มเลือดนะครับกับยิงคลิกขวาให้โดนซึ่งการยิงคลิกขวาของเหมยนั้นก็ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่ากดปุ๊บกระสุนออกเลยนะครับมันจะมีช่วงหน่วงของมันนิดหน่อยนะครับซึ่งถามว่ายิงยากไหมถ้าเกิดว่าเล่นคล่องแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าถามว่า Pharah ยิงง่ายกว่าไหม Pharah ยิงง่ายกว่ามากครับ เอาละครับเราจบเรื่องของตัวละครที่ Pharah ได้เปรียบไปนะครับทีนี้เรามาดูตัวละครที่ Pharah เสียเปรียบกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ครับสิ่งที่ทำให้ Pharah ได้เปรียบจริงๆนั่นคือระยะในการยิงที่ทำให้เธอนั้นได้เปรียบมากๆครับเพราะฉะนั้นครับเธอก็เลยเสียเปรียบครับกับตัวละครที่สามารถยิงถึงเธอได้นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Pharah จะอยู่ในระยะกลางเกือบๆจะไกลนะครับถึงระยะไกลไปเลยนะครับในบางกรณีเท่านั้นที่ Pharah จะเข้ามาในระยะที่ใกล้มากๆนะครับก็คืออาจจะไม่ได้บินด้วยซ้ำเดินเข้ามายิงเฉยๆนะครับหรือว่าบินไม่ได้สูงนะครับแล้วก็เข้ามาสู้ซึ่งก็จะอยู่ในระยะยิงของหลายๆตัวครับ ตัวละครแรกเลยครับที่สามารถยิงถึงตัว Pharah ได้อย่างง่ายดายครับนั่นก็คือบาสเตียนนะครับถามว่าถึงกับได้เปรียบมากไหมอันนี้มันมีเรื่องของชั้นเชิงเข้ามาเกี่ยวนะครับถ้าหากว่าเจอกับบาสเตียนแล้ว Pharah ไม่ยอมบินนะครับคือถ้าบินนะตายแน่นะครับถ้า Pharah เลือกที่จะไม่บินครับแล้วหลบมุมโผล่หน้าออกมายิงเรื่อยๆครับบาสเตียนจะเสียเปรียบแต่ว่า ถ้าพูดตามหลักทั่วไปนะครับการที่บาสเตียนมีอยู่ในทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือทำให้ Pharah นั้นไม่สามารถบินได้ซึ่งทำให้เธอเสียความสามารถหลักไปนั่นเอง ตัวละครตัวที่ 2 ที่ถือว่าสามารถแก้ทาง Pharah ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ถึงกับเป็น hard counter นะครับนั่นก็คือแม็คคีนะครับสาเหตุก็เพราะว่าแม็คคีนั้นทำ damage จากการยิง ในระยะกลางถึงเกือบจะไกลนะครับซึ่งนั่นเป็นระยะส่วนใหญ่ที่ Pharah มักจะอยู่นะครับด้วย damage ของแม็คคีครับ1นัดครับสามารถยิงได้70 damage นะครับแล้ว Pharah เนี่ยมีเลือดอยู่แค่200 หน่วยนะครับ HP รวมนะอยู่ที่200นะครับแปลว่าแม็คคีสามารถยิง Pharah ให้ตายได้แบบไม่ headshot นะภายใน3นัดเท่านั้นเองครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะที่ไม่ใช่ fall off นะครับก็คือ damage เต็มๆของแม็คคีนะครับ นอกจากนี้ครับถ้าหากว่า Pharah พักลงมาที่พื้นเมื่อไหร่นะครับแม็คคีนั้นสามารถปาระเบิดแฟลชแล้วก็ยิงอัดคลิกขวาก็ได้หรือว่าจะคลิกซ้ายยิง headshot ก็ได้นะครับแต่โดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าแม็คคีสามารถปาแฟลชใส่ศัตรูได้นะครับแล้วกดคลิกขวาโดนศัตรูเต็มๆนะครับตัวละครที่เลือดไม่ถึง200ครับบอกเลยว่าตายแน่นอนและ Pharah ก็เป็นหนึ่งในตัวละครพวกนั้นด้วย ตัวละครที่ 3 ที่ได้เปรียบ Pharah ครับก็คือ Soldier 76 นะครับมันก็คล้ายๆกับแม็คคีนั่นแหละครับก็คือมีระยะในการยิงที่สามารถยิงถึงตัว Pharah ได้ง่ายนะครับแล้วถ้าเกิดว่า Pharah ลงมาอยู่ที่พื้นเนี่ยก็สามารถใช้ missile ยิงอัดได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับโดยการที่ Soldier 76 จะสามารถยิง Pharah ได้ครับก็คือจะต้องไม่ยิงรัวนะครับยิงประมาณ4นัดแล้วปล่อยนะครับจะได้ความแม่นที่มากพอที่จะยิงในระยะที่ Pharah บินอยู่ได้ครับก็ใช้เวลาไม่นานในการฆ่า Pharah เช่นกัน นอกจากนั้นครับสกิล ultimate ของทั้ง Soldier 76 และ McCree ครับถือว่าเป็นฝันร้ายของ Pharah เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเมื่อกดสกิล ultimate ครับความสูงหรือว่าความไกลของระยะห่างนะครับไม่มีผลกับตัวละคร2ตัวนี้เลยครับยิงเข้าไปโอกาสตายเยอะมากๆต่อจากนี้ครับเรามาดูตัวละครที่ต้องใช้ฝีมือมากขึ้นในการสู้กับ Pharah แต่ถือว่าเป็น hard counter เลยถ้าเกิดว่าสามารถเล่นได้ดีนะครับตัวละครแรกเลยคือ Widowmaker นะครับแน่นอนครับ Widowmaker เป็นตัวที่ได้เปรียบในระยะไกลนะครับซึ่ง Pharah ก็เป็นหนึ่งในตัวละครพวกนั้นล่ะถ้าเกิดว่าเทียบถึงความแม่น Pharah ไม่สามารถฆ่า Widowmaker ได้ในนัดเดียวแน่นอนแต่ Widowmaker สามารถฆ่า Pharah ในนัดเดียวได้เพราะว่า Widowmaker นั้นถ้าหากว่าซูมสุดเลย3ขั้นนะครับแล้วยิง headshot damage จะอยู่ประมาณ300นะครับซึ่ง Pharah ตายนะครับแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับความแม่นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไม่แม่นขนาดนั้นก็ต้องยิง2นัดนะครับซึ่งก็ถือว่าเสมอกันกับ Pharah นั่นแหละ ทีนี้ครับถ้าหากว่า Pharah นั้นสามารถยิงแม่นโดนตัว Widowmaker ได้เป๊ะๆนะครับจะต้องใช้2นัดครับเพื่อฆ่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ายิงแล้วโดนบริเวณรอบๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่ายิงโดนตัวนะ80 damage ครับต้องใช้การยิงทั้งหมด3ครั้งครับเพราะงั้น Widowmaker ก็ยังคงได้เปรียบอยู่ดีนะ ตัวละครที่2ครับที่ต้องใช้ฝีมือหน่อยในการสู้กับ Pharah แต่ว่าได้เปรียบมากๆครับนั่นก็คือ Roadhog นั่นเองนะครับไม่ต้องสืบครับผมกำลังพูดถึงเรื่องของการโยนโซ่นะครับใส่ Pharah ให้โดนนะครับถ้าเกิดว่าโยนโซ่โดนปุ๊บ Pharah มาอยู่ตรงหน้ายิงครั้งเดียวก็ตายแน่ๆนะครับเพราะว่าเลือดแค่200ครับ Roadhog เนี่ยถ้าเกิดว่าทำ damage ด้วยการขว้างโซ่แล้วก็ยิงซ้ำเนี่ย200ตายอยู่แล้วครับ แล้วสิ่งที่เจ็บปวดมากๆสำหรับการต่อสู้ของ Pharah กับ Roadhog ครับก็คือ Pharah นั้นถ้าเกิดว่าใช้ skill shift ซ้ายครับพุ่งขึ้นฟ้าไปจะสามารถบินได้สูงสุดประมาณ20เมตรนะครับส่วน Roadhog นั้นถ้าเกิดว่าโยนโซ่ครับจะได้ไกลสุดประมาณ20เมตรเช่นกันนะครับเพราะงั้นแปลว่าถ้าหากว่ายืนอยู่บนพื้นเดียวกันแล้วบินขึ้นไปตวัดโซ่ยังไงก็ถึงครับแต่ถ้าเกิดว่า Pharah นั้นยืนอยู่บนตึกแล้วโดดขึ้นไปอีกทีหนึ่งอันนั้นน่ะจะไม่ถึงแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของจังหวะโอกาสก็แล้วกัน และตัวละครสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงครับในเรื่องของการต้องใช้ฝีมือในการสู้กับ Pharah แต่ว่าได้เปรียบ Pharah มากๆถ้าเกิดว่าเล่นเก่งนั่นก็คืออานานั่นเองนะครับตัวละครตัวล่าสุดครับตัวที่22นี้นะครับได้เปรียบ Pharah อย่างมากๆครับถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ลูกกันก็ตามแต่ว่าไม่มีการปราณีเลยจากที่ลองเล่นมานะครับ ผมเห็นหลายคนแล้ว Pharah ที่กำลังใช้ skill ultimate อยู่ครับแล้วก็หลับกลางอากาศซะอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งเป็นการเปลือง skill มากๆครับแล้วก็อานาก็สามารถยิงได้ไม่ยากเลยครับเพราะว่า Pharah เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนอยู่แล้วตอนที่ใช้ skill ultimate และด้วยความที่อานาเป็น sniper ครับทำให้ได้ข้อได้เปรียบมาเหมือนกันครับกับของWidowmaker นะครับจะมีส่วนต่างกันนิดหน่อยครับก็คือ Widowmaker นั้นยิงตายได้ใน2นัดแต่ต้องชาร์จนะครับในขณะที่อานานั้นยิงได้เร็วกว่ามากครับแต่ต้องใช้3นัดนะครับซึ่ง มันก็ถือว่าโอเคมากนะครับคือนัด1 80อะของอานานะครับยิง3นัดตายแล้วมันยิงได้เร็วมากนะครับเพราะงั้น ถ้าดูจากความเร็วในการยิงผมคิดว่า Pharah ยิงไม่ทันนะ เอาละครับประมาณนี้คิดว่าน่าจะเข้าใจกันแล้วในส่วนของความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับการแก้ทางนั่นเองนะครับทีนี้ครับเรามาต่อกันในส่วนของ Achievement กันบ้าง สำหรับผมเนี่ย Pharah เป็นหนึ่งในตัวละครที่เก็บ Achievement ได้ง่ายที่สุดนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้าง Achievement แรกครับใช้ skill E ที่ใช้ในการผลักนะครับผลักศัตรูตกเหวได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นใน Quick Play หรือ Competitive Play ก็ได้ครับรับสเปรย์แบบ Pixel ไปได้เลยเห็นไหมบอกแล้วว่าง่ายนะครับต่อมาครับ Achievement อันที่2ครับก็คือบินขึ้นฟ้าไปนะครับและห้ามลงพื้นนะครับระหว่างที่อยู่บนฟ้านั้นฆ่าศัตรูให้ได้4ตัวก่อนที่จะลงมาถึงพื้นนะครับถ้าทำสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นใน Quick Play หรือว่า Competitive Play ครับรับสเปรย์แบบ cube ไปได้เลยดูจากเงื่อนไขที่เขียนแล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดหรือจำไม่ผิดนะครับใช้ skill ultimate ก็ได้ครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ยากเลยครับ เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายนั่นก็คือการรีวิวจากผมเองนะครับสำหรับผมแล้ว Pharah เป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำหน้าที่ได้ดีมากในหลายด่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในด่านของการ capture ที่สามารถทำให้ศัตรูนั้นออกจากพื้นที่ได้นะครับมันเป็นตัวกดดันพื้นที่ที่ดีมากๆครับคือต่อให้เรามองไม่เห็นศัตรูครับแล้วเราใช้ Pharah บินขึ้นไปแล้วก็ยิงอัดพื้นเนี่ยในแถวๆที่เราอยากจะไล่มันไปครับศัตรูจะไม่กล้าเข้ามาตรงนั้นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยในด่านที่ต้อง capture ครับหรือว่าอาจจะต้องไปเข้าไปยึดนะครับอย่าง ด่านของ King's Row อย่างเงี้ยจุด A นะครับศัตรูจะวิ่งหนีกันง่ายมากๆครับ นอกจากนั้นครับในด่าน Capture ส่วนใหญ่จะมีเหวด้วยนะครับซึ่งนั่นทำให้ Pharah นั้นสามารถยิงให้ศัตรูนั้นตกเหวได้ไม่ยากเลยครับเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถฆ่าได้ง่าย และขอเพิ่มเติมนิดนึงครับถึงแม้ว่าในข้อมูลจะไม่มีบอกแต่ผมคิดว่า Pharah สามารถแก้ทางไลฮาร์ดได้ดีในระดับหนึ่งนะเพราะว่าPharah นั้นสามารถบินขึ้นที่สูงครับแล้วก็ยิงใส่หัวไลฮาร์ดได้ง่ายๆเลยก็คือจะไม่ติดโล่นะครับรวมถึงในหลายครั้งครับสามารถใช้สกิล ultimate นะครับในการยิงไปหลังโล่ได้ง่ายครับก็วิธีการเดียวกันครับก็คือบินไปข้างบนแล้วก็ยิงสกิล ultimate อัดลงมาครับหรือแม้แต่บางครั้งเราสามารถเข้าไปฆ่าแนวหลังได้ง่ายครับก็คือกระโดดข้ามไปเลยครับแล้วก็ยิง ultimate อัดพวกตัว support ตัวข้างหลังอะไรพวกนี้เป็นการบังคับให้ไลฮาร์ดจะต้องหันกลับมาด้วยนะครับซึ่ง ในจุดที่ไลฮาร์ดอยู่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่สามารถป้องกันด้านหลังได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าที่ของไลฮาร์ดคือป้องกันด้านหน้าเท่านั้นครับ และในขณะเดียวกันครับถึงแม้ว่าจะไม่มีบอกในข้อมูลนะครับแต่ผมคิดว่า Pharah ค่อนข้างเสียเปรียบท็อปยอนนะถามว่าเสียเปรียบมากไหมก็คงไม่มากครับคือ Pharah สามารถพังป้อมของท็อปยอนได้นะครับในขณะเดียวกันครับถ้า Pharah ไม่ว่างนะครับคือมีตัวละครอื่นที่อยู่ใกล้หรือว่ามีอื่นที่จะต้องจัดการสมมุติว่าในด่านนั้นมีบาสเตียนอยู่ที่หนึ่งมีท็อปยอนอยู่ที่หนึ่งนี่นรกเลยนะครับ Pharah จะลำบากมากครับคือเขาจะต้องต่อสู้กับบาสเตียนก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าบาสเตียนยิงแรงกว่าแต่ว่ากว่าจะฆ่าบาสเตียนตายก็คงโดนทบยอนใช้ป้อมสอยร่วงไปแล้วนะครับแต่ถ้าว่าสู้แบบตัวต่อตัวเนี่ย Pharah ก็ถือว่าสามารถสู้ท็อปยอนได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ สถานการณ์ส่วนใหญ่ ผมมักจะเห็น Pharah โดนท็อปยอนสอยอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้ก็คงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้เล่นด้วยล่ะ และถ้าหากว่า Pharah จะมีข้อเสียไหนที่ผมรู้สึกว่าเป็นข้อเสียใหญ่จริงๆถ้าไม่นับเรื่องของ HP รวมที่มีแค่200นะครับซึ่งค่อนข้างน้อยนะนั่นก็คือสกิล Ultimate ครับสกิล Ultimate นั้นทำ damage ได้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่เสมอไปครับที่ศัตรูจะอยู่กระจุกกันให้เราสามารถใช้ Ultimate อัดทีเดียวตายได้เยอะๆนะครับหลายครั้งผมพบว่าศัตรูมักจะอยู่กระจายกันนะครับซึ่งก็มักจะเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกับตอนที่ผมเล่นเองนะครับแล้วผมเห็นว่าเพื่อนในทีมก็มักจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันทำให้ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้สกิล Ultimate กับตัวละคร 2-3 ตัวนะครับอาจจะไม่ตายดีด้วยซ้ำแล้วก็มีตัวละครอื่นที่อยู่ที่อื่นนะครับยิงอัดเข้ามาแล้วเราก็ตายโดยเฉพาะพวก sniper ที่มักจะอยู่ในระยะไกลนะครับมันทำให้ลำบากนะคือกลายเป็นเป้านิ่งนะครับแต่ก็ อาจจะคุ้มก็ได้นะการเอา1ตัวของเราไปแลกกับ2ตัวฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะโอเคกว่ามากนะถ้าเกิดว่าฝั่งเดียวกันของเราเนี่ยครับมีใครสักคนหนึ่งที่จะคอยเก็บป้อมของศัตรูนะครับแล้วก็คอยจัดการกับ sniper ครับจะทำให้สกิล ultimate ของ Pharah เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสกิลที่สามารถพลิกเกมได้แล้วก็เป็นสกิลที่น่ากลัวมากๆด้วยนะครับโอเคจบนะครับสุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาและค่อยผมด้วยส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ